กูพกตัวเคมากับ X ในเกมพร้อมประเคนเยี่ยมมึงจ้องจะเล่นในเลนทำตัวน่าสมเพชกูเล่นมึงเองเตรียมกลับไปเช็คในเบลนในสมองไหวกันหนอมึงไหวกันหนอคิดว่าแท้เสมอละเมอไอสัตว์มึงกลับไปใส่สมอง
คลิปวิดีโอต่อไปนี้ อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลม อาจไม่เหมาะกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจจะทำให้เกิดพฤติกรรมการลอกเลียนแบบได้ ในเด็กน้องๆหนูๆควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ และใช้วิจารณญาณในการรับชม หากผู้ใหญ่แนะนำแล้ว ไปชมกันเลย
โอเค เอาเท่าไหร่
เอาเยอะๆเลย
อันนี้แฟนเลสเหรอ
เฮ้ยคือกิฟให้ใครอ่ะกิฟสไฟให้ใครอ่ะ
เลสเหรอ
เป็นเมียค่ะ
กิฟให้พี่เดียวนู่นน่ะ
พี่กะทิของผมเอาไปด้วย
เปิดพอไหม
เป็นโคเคนโคเคน
เลสเขามาเปิดบัตรให้กูดูเนี่ยเลสแฟนมึงเนี่ย
มึงขอดูเปล่า
กูไม่ได้ขอดู
มึงมีอาการที่รักที่ทำเหรอ
อันนี้แฟนมึงเหรอ
คือเขา
ข่าวว่าไงคะ
เธอให้คนรู้ว่าเธอแบบ
เธอแซบใช่ไหมล่ะ
ไม่ใช่ค่ะ ให้รู้ว่า
ลูกผม
เมื่อคืนเธอก็
แนะนำ
ไหน
เอาไว้
ชอบไหมคะ
เออชอบมากครับ
ชื่อนี่สินนะเหรอ
เอาเสร็จเลยเหรอ
นี่สินผม
พี่กะทิเอาเศษเอาเศษได้ไหมครับ
บ้ากาม
กำนิดกำหน่อยไม่เป็นไรหรอก
ไอ้ไอโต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 ้มาทำความรู้จักลูกยอดหน่อยโต้โต้โต้มานี่โต้
จะให้ผมงัดไหม
นี่ลูกยอดลูกยอดในรถในรถในรถ
โอเค
อะไรไหนหนูแนะนำตัวให้พี่โต้หน่อยสิ
ฮะ
อาทิตย์ไปบ้านปูเหรอ
ครับหนูขอไปด้วยได้ไหม
เป็นไรพี่โต้
ไม่เป็นไรทำไมคืออะไรวะ
หนูเป็นตำรวจเหรอเนี่ย
ใช่ครับหนูเป็นตำรวจ
เธอใส่แบบนี้ดูดีดูน่ารักจัดเลยเนาะแต่
เสพครับ
แต่ไม่ต้องใส่อะไรจะดีกว่า
คาด้วย
เลิกถือไปละ
นะครับเต็มบบอะอะไรที่ผิดกฎหมายอะพี่เอาหมดอะ
เตรียมพี่จะให้หนูทำยังไงแล้วพี่จะให้หนูทำยังไงให้พี่ไว้ให้หนูดูดโคเคนเข้าไปเลยไหม
อุ้ยอุ้ย
ในรถเก็บไม่ได้
อันนี้โกรธโมโห
แล้วนะ
พี่อยากโดนลูกผมจับ
ไม่ใช่แฟนเป็นเมีย
ไม่งานไลน์กันเหรอ
ก้นเธอสวยดีเนาะขาวจั่วเลย
อะไรดีพี่เลสงัดไหมพี่
งัดเลยยัง
แล้วยังไม่พี่อ่ะจะไม่งัดพี่ไม่งัดเหรอ
ไม่อีกตอนอีกนาทีนึงเนี่ยอีก30 วิ
กะทิเราจะไปกับเขาเด้อ
ป้าหนูอยากไปด้วยดูดิ
ไม่
หนูพร้อมแล้วเนี่ย
ฮะหนูพร้อมไปเลยเหรอ
เนี่ยหนูพร้อมแล้วเนี่ย
อ๋อพร้อมถ่ายเลย
อันนี้เมียเลสหรือแฟนเลสเนี่ย
ถ่ายคลิปเก่งใช่ไหม
ใช่ครับเมื่อหนูยืนดูเฉยๆ
อยากทำ OnlyFans นะครับ
คิงนี่อูไปเลยเนาะ
ไม่รู้อ่ะ
ห้าสอบเนาะห้าสอบอ่ะ
OnlyFans ไม่ค่อยรู้จักกู Only You อย่างเดียวเลย
แชะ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 
ไม่ต้องห่วงนะกะทิเดี๋ยวพี่จะพาไปเอง
แค่ Only You อ่ะ
แชะแชะ
อะไรเนี่ย
แ
แชะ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 
นะ
แฉะแล้วเหรอ
ใช่ครับ
มานี่มา
เดี๋ยวของงานร้านก่อนนะ
โอเคให้เขาไปช่วยงาน
เออดูดิอ่ะ
ไปดูดิดูมือเขาข้อมือเขาข้อมือพี่เขาตอนงานสิ
มานี่นะพี่
เป็นยังไงครับ
มาพันโหลพี่ไอ้แดงไอ้แดงไอ้แดง
กินนาทีพี่
3 นาที มาพี่มา
ผมลืมเรื่องราวที่ลืมมันก็แค่ชั่วคราว
ไอ้แดงใช่ไหม
พี่ชายจะ
ไอ้แทนนี่ทรงเก็บข้อมูลใหญ่เลยนะแทนนะ
นะ
ข้อมูลลงข้อมืออ่ะ
อะอะไรนะ
ร้านไหนต่อ
เอ็ดแดงไอ้แดง
มาแป๊บนะพี่ฟังอยู่
มีนี่ไอ้ดอก
อ๋อเขาไม่มี story ไปแล้วเหรอ
ใช่มี story
อ้าว
ที่ป้าไม่มีแล้วนะที่งัดอ่ะ
พี่หนูป๊าป๊า
แต่ให้คนอื่นงัดเลยก็ได้ป้าขี้เกียจงัดละ
กะทิมาเอาของดิ
หนูค่อยๆกิฟให้เนี่ย
เออค่อยๆตีให้เอา
โอ้โห
กะทิมาเอาของ
ใครทำพี่เอ๋ย
นั่นแหละเอาเลยเอา
เออ
อะเล่นเป็นไรอ่ะ
ใครหัวเราะแล้ววะ
ไม่แต่มันต้องอย่าง
เดี๋ยวเอ๋ยจะปล่อย
พี่เอ๋ยอะไรกัดพี่เอ๋ยอะไรกัด
ก่อเกินมา6 ตัวใครเอาปะ
พี่เอ๋ยอะไรกัดพี่เอ๋ย
ใครเบบี้ไปฉกหามัน
เอามา
พี่เอ๋ยอะไรกัด
หมดยัง
ไหน
ให้กูได้ว่างอยู่
ให้แทนไปหมดแล้วพี่ พี่เอาไปปะกะทิมานี่ก่อนกะทิเอ้ย
ไม่เมื่อกี้เนี้ยเม็ดเขียวๆเข้าพี่เอ๋ยหรือเปล่า
ฮันน่ารับชมคลิปวิดีโอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ คอมเมนต์ กดแชร์ กดติดตาม และสมัครสมาชิก เพื่อมาเป็นครอบครัว KSOC ด้วยกันนะคะ